เชื่อว่าซีซั่น2เข้มข้นแน่นอนครับผมเพราะว่า ตอนจบซีซั่น1คือเราปูว่าพี่ปาราวีเขากลับมา ซึ่งซีซั่น2เราก็ต้องมาต่อกันว่าเขากลับมาทำอะไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วคู่เราจะเกิดขึ้นมายังไง ให้เราติดตามชมได้เลย Gen Y ซีซั่น2เลยนะครับผม
อ๋อก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเหมือนเดิมแต่ว่าก็น้อยลงเยอะครับซีซั่นนี้ก็เต็มที่มากๆครับอยากให้ทุกคนติดตามนะครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ คือเราไม่ได้ทำงานกันมานานมาก แล้วก็งานนี้ก็เป็นงานใหญ่อีกรอบหนึ่งเป็น Gen Y อีกครั้งหนึ่งที่เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ก็เลยรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นที่จะได้กลับมาทำงาน ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเต็มที่กันมากๆครับผม
ซีซั่น2ก็จะเป็นอะไรที่ ต้องติดตาม เพราะว่ามันมีความ deep ความน่าสนใจมากกว่าซีซั่น1เยอะเลยฮะทั้งคู่ของคิมคอปเอง ทั้งคู่ของดุนบาสโบแบงค์หรือว่าจะเป็นในส่วนของคู่อื่นๆ ซึ่งต้องติดตามพลาดไม่ได้นะครับผม เรายังมีโปรเจกต์พิเศษ ซึ่ง จะอยู่ในเรื่องนี้ด้วยต้องติดตามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของ BKC unit พิเศษ หรือว่าจะเป็นโปรเจกต์เพลงอื่นใดของคู่ใดๆ ต้องฝากติดตามใน Gen Y The Series Season 2 ทางช่อง 3 วันที่เริ่มต้นนะฮะ วันที่ 21 ธันวาคมนี้เป็นตอนแรกนะครับ แล้วก็ติดตามได้ต่อทางแอปพลิเคชัน iQIYI ด้วยนะครับ ฝากกันด้วยกับ Gen Y The Series Season 2 วัยรุ่นวุ่นวายรักนะครับผม